สวัสดีครับเพื่อนครับเพื่อนจะเป็นเรื่องทาทุกคนนะครับ จะเป็นเรื่องทาซ่อม power PROEURO TECH นะครับ EU240 นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าบอกว่ามันตัด ยังไงยังไม่รู้เลย มันตัด ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันก่อนนะ เดี๋ยวเปิดฟังก่อนไหม มันเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ เนี่ย นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาออกมาให้มันอยู่อย่างนี้นะ เนี่ย หมุนน็อตออกมาให้มันอยู่อย่างนี้ นี่เนาะ ตัวนี้มันเวลาเราวางลงเนี่ยนะเวลาเอาก้นเขาลงก็จะ นี่ครับเขาจะป้องกันพวกนี้ไม่ให้หักนะครับเห็นไหม ประมาณนี้เนาะ อยู่อย่างนี้เนาะ นะครับ บางทีลูกค้ายังไม่ได้ ปรับเปลี่ยนนะถึงนะครับ นี่เนาะ นี่ครับ เห็นไหม ถ้าไม่มีไอ้ตัวเนี้ยหักนะครับมันจะหักจะทำให้ตัวนี้หัก เรียบร้อยนะครับวงจรภายในเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนเปิดฝาออกมานะครับ เครื่องนี้เปิดสวิตช์แล้วฟิวส์ขาดในทันทีเลยนะครับ ฟิวส์ไฟเนี่ยครับฟิวส์ไฟด้านหลังเปิด ขาดเลยครับ เสียบผ่านหลอดโหลดนะครับเวลาเปิดไฟมันจะสว่างแบบนี้เลยนะครับเห็นแสงไฟไหม นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันเกิดการช็อตแน่ๆนะครับเพื่อน ทีนี้มันจะช็อตด้านไหนเราก็ต้องสังเกตนะครับ หรือว่าเพื่อนขี้เกียจสังเกตเพื่อนๆก็เอามิเตอร์ลองมาวัดดูพวกคาแรคเตอร์พวกนี้หรือเพื่อนอยากจะลองงัด ไม่ออกนะครับติดกาวไว้ มิเตอร์มาลองวัดดูนะครับว่า ตัวไหนจะเป็นตัวช็อตนะครับหรือมันจะช็อตที่ไดโอดนะครับมาดูกันหน่อยนะครับ นี่นะเปิดสวิตช์แล้วมันแดง หลอดไฟมันสว่างนะถึงนะครับ เนี่ยนะ จัดไปครับ เวลาเราจะลองนะเพื่อน นี่เอาหลอดไฟมาต่อแบบนี้ก็ได้แทนหลอดโหลดนะถ้าเราไม่ทำเป็นปลั๊กไฟไว้เป็นหลอดโหลดเราก็เอาเนี่ยปลั๊กไฟมาต่อแบบนี้นะเขาเรียกว่าต่ออนุกรมกันแล้วเราก็เสียบปลั๊ก ถ้ามันมีไฟติดค้างตลอดเลยก็แสดงว่าหม้อแปลงมันตุยไป แบบนี้ ตุยแล้วนะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้ช็อตแล้วตุยแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้ จุดที่เราจะสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือนะหม้อแปลงมันจะละลาย เนี่ย ด้านล่างมองเข้าไปมันจะละลายเดี๋ยวแกะออกมาดูนะเราจะรู้ว่ามันละลายแค่ไหนอย่างไรหม้อแปลงแบบนี้น่าจะหายากอยู่นะเพราะว่ามัน38โวลต์นะครับ38 0 38มี12โวลต์ด้วยนะครับ แล้วมี18 0 18มี16โวลต์12 0 12โอ้นะครับไฟมันเยอะมาก นะครับหม้อแปลงมันตุยลอยแล้วนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวแกะตัวนี้เดี๋ยวมาดูความละลายของหม้อแปลงเขานะครับ เป็นหม้อแปลงไหม้นะเพื่อน ผมก็เดาว่าเป็นทรานสเตอร์อย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้ พอมาดูแล้วมันไม่ใช่นะครับมันเป็นหม้อแปลงไหม้เด้อนะครับลักษณะนี้หม้อแปลงไหม้นะครับ แต่ว่าโอ้ยไฟมันก็หลายชุดนะพูดถึงนะครับ38 0 38ไปเลี้ยง power amp นะครับ แล้วก็18 0 18ไปเลี้ยงปีนะครับ IC ปีเขานะครับ16โวลต์แล้วก็12โวลต์โอ้เยอะแยะนะครับหลายโวลต์เลย แย่เลยครับหม้อแปลงไหม้นะครับถ้าตัวนี้ไม่ละลายพันใหม่ได้แต่ตัวนี้ละลาย ลำบากเลยนะครับ เดี๋ยวหาหม้อแปลงมาเปลี่ยนนะเพื่อน ไปครับเป็ดไป จัดไปครับจัดไป โอ้ จัดไปครับ พัดแล้วหรอครับนี่ เป็นอะไรอ่ะ โอ้ขักไหลขักไหลครับขักไหล จัดไปครับจัดไปครับจัดไปแล้วครับ ไหลคักไหล คักไหล เนี่ย คักไหลขึ้นหน่อยแต่ว่าภาชนะเขานี่ เทหรอเนาะเทใส่เลย
โอ้เท่ดีแน่
โอ้ โอ้ยมันหน่อยโหดเว้ย ทำการเอามาตากแดดไว้หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางครั้งลืมเลย3 วันยังไม่มาเก็บก็มี เอางั้นล่ะมันแห้งๆเด้อ <laughs> นะครับก็ดำเนินการนะครับเอาใส่เข้าเป็นเครื่องนะเพื่อน พร้อมแล้วนะครับนะนี่ก็แห้งแล้ว แต่ยังไม่แห้งดีนะเอ้ยขนตัวนี้ติดมาเลย สวยนะครับสวย ข้าวหัวฟี่นี่ อ๋อ จัดไปครับจัดไป นะครับก็โอ้โห ช่างผมก็ต่อสายเลยนะเนี่ย สุดยอดมาก แล้วก็ในส่วนนี้ก็ผมจะได้ใส่พัดลมแหละพูดถึง พัดลมตัวเก่ามันเหนียวแล้ว แล้วก็ในส่วนฟิวนะครับ มันมีกาวมันไหลลงมาตรงฟิวเนี่ย ผมได้ขยับนะมันถึงใช้งานได้ กาว เหลืองเหลือง นะครับผมก็คงจะต้องเปลี่ยนฟิว นะครับมันเป็นกาวเนี่ยครับ กาว นะครับ ดำเนินการไป การนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการพันหม้อแปลงใหม่นะครับ แล้วก็เอาฟิวใส่ด้วยได้นี่นะ ฟิว เพื่อความแน่น แล้วก็พัดลมนะครับ สิ่งที่ทำก็มีอยู่ อย่างนี้นะครับ ก็ลองเสียงนะครับเพื่อน ต้องรอให้ไฟเขียวขึ้น
ที่บ่กินเหล้าขาวโอ้ยก็ดีกว่าไอ้อีหลีตัวไอ้
ใช้งานได้ดังดีนะครับสุดยอดมากๆเลยนะเพื่อน คักไหล
ต้องหน้าไม่หล่นต้องทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกไม่ป่าและดงไม่มีอาชีพประจำการเขามีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวหน้าต้องกำลงแรงและตั้งวงขอโทษละลายถ้ารำคาญเขาหน้าไม่หล่นทำทรง
ก็ทำความสะอาดแล้วปัดฝุ่นเท่าที่จะทำได้แบบคัก เดี๋ยวทีนี้ก็ปิดฝานะครับ
คงบ่ต้องมางงกูสาวหน้าต้องกำลงแรงและตั้งวงขอโทษละลายถ้ารำคาญจะบอกจะ ภาษาว่าไม่ได้จับวันแต่ก็หาตัวเป็นว่างไม่เป็นที่งูเห่าหรือเป็นเวลาบ่ว่างข้ามเวลามันจะไปจนเขาไม่ได้จับไปจนก็ไปนะครับเขาจะเป็นสิ่งว่าอะไร
ช่างวิทย์ก็คงจะต้องจากไปแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าไปนี่จอกดาก ไปนี่จากดอก
กินข้าวอยู่
แล้วพบกันนะหลังสงกรานต์เพื่อน
เขา
เอาปานนั้นอยู่บ่เฮอฟรีเอาหลังสงกรานต์บ่เฮอ
โอ้ยก็ดี ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกไม่ได้ป่าและตรงไม่มีอาชีพประจำการเขาน่ะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวหน้าต้องคำลงแรงและตั้งวงขอโทษละลายถ้ารำคาญเขาหน้าวัยรุ่นทำทรงบ่ต้องมางงกูทำงานกูอยู่บ้านนอกไม่ได้ป่าและตรงไม่มีอาชีพประจำการเขาน่ะมีอาชีพมันคงบ่ต้องมางงกูสาวหน้า